สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปช้อปปิ้งค่ะ ไปดูตู้ เรากำลังจะไปไอเกียค่ะ ไอเกีย อยู่ใกล้ๆสนามบินค่ะ ใกล้ๆแคนเบรา Airport นี่คือไอเกีย เราจะไปดูตู้ค่ะ ตู้เก็บของ เราจะใส่ตู้ตรง ในห้องครัวค่ะ เพิ่มตู้เข้าไปไว้เก็บของค่ะ
That's the first time I've ever been on this road.
First time?
Ever on this piece of road here, yeah.
Yeah. Which way?
Oh, we go up that way.
Okay.
Do we turn left here or what?
Ah. Should we or not? Or
Is it a separate lane there?
they not have. No, they come that way.
Yeah.
อู้เหมือนจะมี circus ค่ะ They have circus.
Yeah.
มีกายกรรมโชว์มาที่เป็นธงๆค่ะ
Oh, that's where you work, darling. You're a clown.
<laughs> ครับไอเกียค่ะ มาหาซื้อตู้ค่ะ หาซื้อตู้ไปติดตรง หวังว่าจะได้ค่ะพ่อบ้านก็อยากจะทำเองค่ะพ่อบ้านก็อยากจะก่อเองทำเอง แม่ก็ไม่อยากให้ปวดเนื้อปวดตัวค่ะ ซื้อแบบสำเร็จไปตั้งใส่เลยค่ะ
Uh, look for a car park down there.
หวังว่าจะได้แต่พ่อบ้านดูแล้วเหมือนจะไม่สนใจสักเท่าไหร่ เหมือนจะอยากทำเองค่ะ คนมาเยอะเลยเพราะว่าเขาปิด
Oh, go slow, guys.
อ่า เขาไม่ล็อกดาวน์แล้วค่ะ
That's it.
ปิดการล็อกดาวน์คือเปิด เปิดให้เป็นอิสระแล้วค่ะ
There's parks back there.
คงมากันเยอะแหละพ่อบ้านก็ไม่อยากเจอคนเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังมี new case อยู่ แต่เขาเปิดแล้วคนก็ ไปไหนมาไหนได้ตามปกติค่ะ แต่ต้องใส่แมสกันค่ะ หาที่จอดรถ เหมือนจะไม่ว่างเลย เต็มไปหมดเลยรถ
Park's further up that way. Easy. I'll go back up that way, I think.
รถเยอะมากเลยค่ะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ หวังว่าจะเจอที่ถูกใจมากๆ ทำให้พ่อบ้านเปลี่ยนใจแล้วซื้อ ดูแล้วเขาไม่ค่อยสนใจให้ไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่อยากซื้อค่ะ เขาอยากทำเอง แต่เราไม่อยากให้เขามาบ่นปวดเนื้อปวดตัว ก็เลยอยากให้ซื้อไปเลย ขอให้เจอค่ะ อาเกียเป็นคนเข้าคิวยาวเลยค่ะ โอ้โห So good. ตรงนั้นเป็นกายกรรมโชว์ค่ะมาโชว์นานเลย ไม่ไม่ได้มาดู เพราะเราไม่มีเด็ก เรามีแต่คนแก่ เราเลยไม่ค่อยสนใจกายกรรมสักเท่าไหร่ เคยมาดูสองสามครั้งแล้วค่ะ ฮัลโหล
Hello.
Ready for shopping?
No, never. <laughs>
<laughs> เห็นคนเยอะแล้วพ่อบ้านอยากกลับบ้านค่ะ
Right.
สวยมากเลย กว้างใหญ่ไพศาล นี่เป็นโซนห้องครัวค่ะ สวยมากเลย อืมแล้วห้องนอน ห้องครัว สวยมากเลย เรามาต่อกันที่ Fyshwick Market ค่ะ มาตลาดขายผักขายผลไม้ขายเนื้อขายปลาตลาดสดนั่นเองค่ะ มา Fyshwick Market หาซื้อกับข้าวกันค่ะ เสร็จจากไปไอเกียไปดูเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มาต่อกันที่ Fyshwick Market ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดสดค่ะ พร้อมไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ หาซื้อผักหาซื้อเนื้อ หาซื้อผลไม้ ดูผู้ชายคนนี้เขายัง ดูดน้ำอยู่เลย <laughs> เขายังวุ่นวายกับการดูดน้ำค่ะ นี่เป็นที่จอดรถตรงกลางค่ะ แล้วตลาดอยู่รอบๆ ตรงกลางนี้เป็นที่จอดรถค่ะ ไอช้อปปิ้งมากเลยค่ะ ช้อปปิ้งเอาจนบ่ายเลยค่ะ
Yeah.
ร้านผักผลไม้เต็มเลย ข้ามไปดูร้านซีฟู้ดค่ะ มีสองร้าน แต่ร้านร้านแรกนี่คนแถวยาวเหยียดเลยของเยอะ มาร้านสุดท้าย ไม่มีเยอะของไม่เยอะแต่แพงค่ะ ของไม่เยอะ แล้วแพงอีกต่างหาก เรากลับมาดูร้านเดิมค่ะ ร้านใหญ่ ของเยอะ ร้านผักผลไม้เพิ่งกลับมาเปิดค่ะ ของไม่เยอะมากเท่าไหร่ พามาชมบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลย ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ อากาศประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา อากาศกำลังดีค่ะ ไม่หนาวแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามากลางช่วงฤดูของ สปริงแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ วันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับออกจากบ้านค่ะ ไปปิกนิกไปช้อปปิ้งไปไหนก็ได้ขอให้ได้ออกจากบ้าน ชอบทั้งนั้นเลยค่ะแม่ภา ดอกไม้ค่ะบานอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเครือขึ้นสูงแต่เรา ไว้ในกระถางเขาเลยไม่สูงสักทีค่ะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ออกดอกปีละครั้งค่ะ น่าจะออกดอกทั้งปีนะ น่าจะดี อันนี้ดอกแบบใหม่ของเราบานแล้วค่ะ สวยปริ้งแจ่มแจ๋วเลยค่ะ ดอกสีชมพูบานสะพรั่ง แม่พาตัดไปไหว้พระ ทุกวันพระเลยค่ะ เกือบจะหมดแล้ว ดอกแบบใหม่เขาบานขึ้นมาเลย สวยมากเลยค่ะ
I think they're different colour.
สวยสุดๆเลยค่ะ นี่คือที่ที่เราจะทำตู้เก็บของค่ะ เราจะเอาตู้มาใส่ค่ะ ข้างตู้เย็นเนี่ยค่ะ ตู้ออกมาก็จะประมาณเท่ากับตู้เย็นเนี่ยค่ะ เราไปดูตู้มาค่ะ ที่ไอเกีย ชอบอยู่สองแบบค่ะ เป็นบานพับกับแบบสไลด์ สามีบอกชอบแบบสไลด์ค่ะ แม่ก็เลยว่า แล้วแต่ แล้วแต่แม่พาชอบทั้งสองอย่างขอให้มีตู้ก็แล้วกัน <laughs> ไว้เก็บของค่ะ ของเล็กๆน้อยๆของจุกจิกจิพาถาของเรา มันจะได้มีที่เก็บค่ะ มันจะได้ไม่เกะกะไม่รกหูรกตาค่ะ ยังไม่สั่งค่ะ เอาให้เขาคิดให้เขาคำนวณก่อนว่าเขาชอบแบบไหนกันแน่ค่ะ แม่พาแบบไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้มีตู้ไว้เก็บของตรงนี้ก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้คือของที่แม่พาไปช้อปปิ้งมาค่ะ ได้ไก่มาหลายโลเลยค่ะ นี่เป็นไก่ ประมาณห้าหกโลค่ะ สั่งมาหลายๆแบบ มีทั้งปีกท่อนกลางของไก่ มีทั้งไก่สับไว้แกงค่ะ อันนี้เป็นสับเป็นชิ้นไว้แกงค่ะ ไว้ทำแกง แกงอร่อยค่ะ มีทั้งขาไก่ มีทั้งปีกไก่ มีทั้งเนื้อไก่ อันนี้ได้เป็นผักค่ะ นี่ได้แตงมาค่ะ แตง แตงแล้วก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ สามกรัมสี่ดอลสวยมากเลยค่ะ กำใหญ่มากเลย สดมากด้วยค่ะ เนาะไว้ใส่มาม่าก็ได้ แต่ไว้ทำจิ้มจุ่มก็ได้ ได้มะเขือมาหน่อยเดียวค่ะ เขามีเหลืออยู่หน่อยเดียว ไม่ถึงก็สดมาก แต่ก็ไม่ไม่ย่นมากจนเกินไปค่ะ พอกินได้ค่ะ ต้องกินแบบรีบๆ นี่ได้มะม่วงค่ะมะม่วง เอาสม
Fantastic.
ได้มะม่วงมันมาโลประมาณโลครึ่งค่ะมะม่วงมันลูกไม่ใหญ่ มันจะหมดแล้วได้มาเท่าที่ได้ ได้ สาหร่ายค่ะแม่พาอยากลองทำซูชิค่ะ ทำซูชิ เอาง่ายๆได้ฮานามิ ได้ขนมฮานามิค่ะห่อหนึ่งมาฝากลูกสาว ได้ซูชิได้ ไม้ห่อซูชิค่ะ แล้วก็ได้แคบหมูแคบหมูพ่อบ้านกับน้องหมาแบ่งกันกิน พอมันๆค่ะ แล้วก็ได้ อันนี้เป็นขิงดองค่ะไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเห็น ลูกค้าคนนั้นเขามาหยิบแล้วก็เลยหยิบตามเขากินกับซูชิค่ะ ถ้าไม่อร่อยเราก็ไปซื้อที่ ที่ Woolworths ค่ะมีเป็นกระป๋อง อันนี้เป็นพริกพริกขิงค่ะผัดพริกขิง เอามาไว้ผัด อร่อยค่ะ แม่แม่พาชอบผัดพริกขิง อันนี้เป็น อ่า vinegar ค่ะน้ำส้มที่เราใช้ คลุกข้าวทำซูชิค่ะ เราได้ ทีเท้ามาค่ะเป็น เป็นผ้าอเนกประสงค์ค่ะผ้าเช็ดจานเช็ดมือเช็ดโต๊ะ ได้มาจากไอเกียค่ะ ได้มาแค่นี้ละค่ะของมาจากไอเกีย ตู้ก็ยังไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะอันนี้เป็นที่ ที่ปิดถุงของใช้ค่ะเราใช้เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้หนีบไว้ค่ะ safety ค่ะเพื่อ สุญญากาศไม่ให้ลมเข้าอะไรประมาณนี้ค่ะได้มาเท่านี้ค่ะวันนี้ ได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิด เพิ่งจะเปิด จากล็อกดาวน์ค่ะของก็มีแบบ พวก ส้มแอปเปิลทั้งหลายค่ะ ที่แถวบ้านเราก็มีค่ะก็เลยไม่ซื้อ เพราะว่าแม่พาก็ซื้อมาเมื่อวาน ก็ยังเหลืออยู่ค่ะมีกล้วยแอปเปิลส้มอะไรเงี้ย ไม่ได้มีผลไม้จากเอเชียของเรา มากมายมีได้มะม่วงมาค่ะมะม่วงมันก็โอเคแล้วค่ะผักได้มะเขือมานิดหน่อยก็โอเคค่ะค่ะวันนี้ก็โอเคค่ะวันหยุดผ่านไปด้วยดีค่ะอีกประมาณสิบกว่านาทีแม่พาก็จะเข้า เรียนค่ะเรียนทางอินเทอร์เน็ตค่ะเรียนออนไลน์เป็นเรียนการเขาจะสอน การ หางานค่ะดูงานเราเรียนไว้ เพื่อเพิ่มเติมความรู้เฉยๆค่ะ ไม่ได้ว่าไม่ได้คิดว่าจะหางานใหม่หรืออะไร แต่ว่าเรียนไว้เพื่อประดับความรู้ <laughs> ถ้าจำได้นะ <laughs> แม่ภาความจำไม่ค่อยดีค่ะ เรียนไว้เพื่อประดับความรู้ไปแค่นั้นเองค่ะ เผื่อได้ช่วยลูกหางานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้แม่ภาด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ภาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ How do you think about it?
I'd still like to build it, but
Still like to build it, but I love to buy it.
<laughs>
<laughs>